สีมีความสำคัญต่องานศิลปะของเราอย่างมาก ซึ่งสีเนี่ยจะมีแม่สีหลักๆ ซึ่งนะเมื่อนำมาผสมกันเนี่ย มันจะได้เฉดสีต่างๆ อย่างรูปที่เราเห็นเขาเรียกว่าวงจรสีนะคะ ซึ่งจะมีแม่สีหลักๆอยู่ 3 สีค่ะ เห็นมุมของสามเหลี่ยมนี้ไหมคะ ชี้ไปสีไหนบ้าง มุมแรกสีแดง มุมที่ 2 สีน้ำเงิน และมุมที่ 3 สีเหลืองค่ะ เมื่อนำแม่สีมาผสมกัน เหลืองกับแดง ผสมกันก็จะได้สีตรงกลาง ก็คือสีส้มนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองกับแดงเมื่อผสมกันจะได้สีตรงกลาง ต่อไป ผสมแม่สีอันที่ 2 น้ำเงินเหลือง เมื่อผสมกันก็จะได้สีตรงกลางอีก คือสีอะไรคะ สีเขียวนั่นเอง เห็นไหมคะ อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมเลย เรามาดูการผสมเฉดที่ 3 น้ำเงินแดง น้ำเงินแดงผสมกันได้สีอะไรคะ สีตรงกลางสีอะไร สีม่วงนั่นเอง เห็นไหมคะ สีตรงกลาง ตรงกลางเหมือนเดิมเลย ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ เมื่อได้สีตรงทุกอย่างจะได้สีตรงกลางหมด เหมือนอย่างเช่น ครูเอาสีเหลืองกับสีเขียวเข้มมาผสมกัน ก็จะได้สีตรงกลางก็คือสีเขียวอ่อนนั่นเอง เห็นไหมคะ จะอยู่ตรงกลางเสมอเลย ต่อไปเรารู้เรื่องการผสมสีแล้ว เราจะมารู้เรื่องวรรณะและอารมณ์